ใจกับเธออยู่ตรงนี้จะคอยดูแลอยู่เพื่อเธอไปยันเช้าห่มผ้าด้วยนะอากาศคืนนี้มันหนาวเธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าตรงนี้มีฉันอยู่ทั้งคนเธอไม่สบายจะคอยดูแลรักษาจะทำให้ใครๆต่างก็รู้สึกอิจฉาว่าเธอโชคดี แค่ไหนจับมือฉันไว้ตลอดฉันไหมเธอจะบอกว่า baby you too แต่ฉันก็อยากให้เธอรู้ Baby you all I need จะหามาให้เธอ You tell me why why don't be shy โปรดสนใจแค่เธอไม่เคยมีรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้าแสงไกล รักเธอได้มากกว่านั้นถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลมหายใจแต่มีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ ฉันไม่เคย ฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้
ขนส่งปลายทางติดต่อเข้ามาแจ้งว่าน้องคนนี้ไม่รับสายมาแล้วสามวัน แล้วของจะตีกลับแล้วนะตามให้ผมหน่อยครับเขายังจะรับอยู่ไหม เราก็เลยลองโทรดูก็ไม่รับสายเหมือนกัน แต่ว่าแชทนะไม่บล็อกนะ เราก็เลยทักไปว่าตัวเองรับของอยู่ไหมทำไมถึงไม่รับสายเลยคำตอบที่ได้ก็คือเงียบ แต่เราก็ทิ้งท้ายไว้เลยนะว่า ถ้าไม่ติดต่อกลับมาวันนี้จะดำเนินการแจ้งความที่สถานีตำรวจ ไม่ถึงสามนาทีเชื่อปะตอบกลับมาด้วยเหตุผลแบบโคตรแย่
ของแถมร้านพี่ทำไมมันน้อยจังสั่น พี่ก็ตอบไม่ถูกแล้วพี่แถมสิบอย่างก็ว่าน้อยสี่อย่างก็ว่าน้อยห้าอย่างก็ว่าน้อย เชิญดูไปซื้อของแถมเลยนะจ๊ะไม่ต้องมาซื้อของนะจ๊ะ เอาเลยวงการนี่งงไปหมดเลย อุตส่าห์
หวัดดีค่ะทุกคนค่ะ มีใครรอคลิปแพ็คของบ้างนะไหนใครเป็นแม่ค้าออนไลน์บ้าง ช่วงนี้ขายของเป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนขายของช่องทางไหนกันบ้าง เม้นมาบอกออมหน่อยนะ ส่วนของออมอะมีทั้ง ไอ จี TikTok ไลน์ Shopee แล้วก็ Lazada เรียกได้ว่าเอาครบแทบทุกแพลตฟอร์มไปเลย แล้วก็แต่ละแพลตฟอร์มก็มีแผนว่าจะเปิดร้านย่อยๆเข้าไปอีก ทุกคนอยากจะบอกว่าสำหรับใครที่กำลังขายของอยู่นะคะ อยากขายดีแนะนำให้ไปหลาย ๆ ช่องทางเลยนะ และแต่ละช่องทางก็ไม่ควรมีช่องเดียวด้วยจ้า เริ่มแรกนะคะ ทุกคนขา วิ่งเข้าหาลูกค้าเลยค่ะ ทุกช่องทาง เอาตัวตนของตัวเองเข้าไปยัดเยียดให้ลูกค้าเห็นบ่อยๆ ไปให้หมดเลย พอลูกค้าจดจำเราได้ การซื้อขายมันก็จะง่ายขึ้นมากๆ แต่ทำยังไงดีนะให้ลูกค้าจดจำ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะ ค่อนข้างยากเลยเนอะกว่าจะทำให้ใครจดจำเราได้ แต่มันก็ต้องพยายามหน่อยนะ เออ แล้วก็
ก่อนอยู่เชียงรายสามวัยขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปอยู่ร้อยเอ็ดเธอไปขายต้มเลือดหมู ไปอยู่หาดใหญ่เห็นเธอไปนั่งขายปลาทูไปอยู่ชุมพรขายหอยแมงภู่เธอขายลาบลูอยู่ที่ศรีสะเกษ อยู่บุรีรัมย์เธอขายส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างไปอยู่ลำปางเช่าห้างขายเบ็ดตะเล็ด อยู่ได้ไม่นานต้องกลับอีสานเพื่อความสำเร็จมาขายไอติมทอดรสเด็ดอยู่บขสอุดรธา นี ไม่ว่าเธอจะไปไหน พี่นี่ก็จะตามไป ไม่ว่าเธอจะไปไหน ก็จะตามไปทุกที่จะเหนือจะใต้จะออกจะตกจะรางจะรุกจะไปหาคนดีจะร้อนจะแห้งจะแล้งจะฝนจะทุกข์จะทนเธอเธอก็ยอมปีไกลก็ช่างไม่ไกลก็ช่างรักเธอสักอย่างให้หมดทั้งชีวีไปอยู่ในคนดีช่วยบอกทีไปไหนก็ไปกัน
ยิ่งฉันฝืนไม่คุยกับเธอ
ยิ่งฉันฝืนไม่มองหน้าเธอ
ใจของฉันก็ยิ่งอยากเจอยิ่งคิดถึงเธอทุกที
กลัวพูดกันแล้วฉันจะหวัง
กลัวยิ้มมาแล้วฉันจะพัง
กลัวหัวใจจะไม่จริงจังจะเติมความหวังกับเธอคนนี้ ก็เธอนั้นละน่ารักขึ้นทุกที พยายามค้นหาว่าเพราะอะไร
ใจของฉันยังไม่ไปไหน
ยิ่งฉันฝืนจะไม่ใส่ใจยิ่งแย่ลงไปทุกที
ไม่ว่าเธอจะทำอะไร
ไม่ว่าเธอจะไปกับใคร
รู้ไหมฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ
ก็ได้แต่มองเธอในแง่ดี
ก็เธอนั้นแหละน่ารักขึ้นทุกที
อย่างนี้
อยากมองเธอในแง่ร้ายให้จิตใจได้หยุดพักแต่ยิ่งมองเท่าไร
ไม่ต้องกลัวไปหรอกที่รักไม่ทำเธอเสียใจสัญญาจะดูแลเธออย่างดี ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้นลองรักดูไหมผมไม่เหมือนใครมีแต่ใจให้เธอเท่านั้น
Oh baby มันก็คงจะดีเธอแค่นี้มีเธอ tonight So baby เธอช่วยบอกฉันทีว่าตอนนี้เธออยู่กับใคร Yeah, so let me hold your tight Baby I just wanna be with you all night yeah, yeah I'm gonna make you mine ขอสัญญากับเธอว่าฉันจะไม่ไปไหน yeah ฉันจะไม่ทำเธอ cry ไม่ปล่อยให้เธอไปเจอกับใครที่มันใจร้าย yeah No baby yeah oh.
ไม่ต้องกลัวไปหรอกที่รักไม่ทำเธอเสียใจ
เชื่อว่ามีแม่ค้าหลายคนเป็นเหมือนกีตาร์ตั้งใจตัดคลิปทำคลิปมากแต่คลิปก็ไม่ mass คนดูน้อยมาก แล้วพอมาไลฟ์สดอ่ะ คนดูก็ไม่ถึง สามสิบ คน คือพูดจนเสียงแหบนั่งจนหลังแข็งอ่ะ นั่งจนปวดหลังมากๆจนนอนไม่ได้อ่ะ ก็ยังไม่มีออเดอร์แล้วก็ไม่เปิดการมองเห็นให้ ถามว่าท้อไหมก็ท้อนะ แต่มันแบบทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องสู้ต่อเพราะถ้าไม่สู้ก็ขายของไม่ได้ ใครเป็นเหมือนกีตาร์อยู่สู้ๆนะคะ เรามาสู้ไปด้วยกันเนาะ